เรื่องเยอะแยะไปหมดนะเรื่องสำคัญสำคัญก็เรื่องสอบเรื่องกรณีไอ้บอสอยู่วิทยาอย่างเงี้ยนะ ท่านวิชาก็เพิ่งมาให้ถ้อยคำไปนะครับแต่เราก็สงสัยการปฏิบัติของนายกรัฐมนตรีเพราะเราเป็นผู้กำหน่วยมาก่อนนะเราเข้าใจ เมื่อคุณประยุทธ์ตั้งคุณวิชาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วคุณวิชา เป็นคนดีนะ ท่านก็ทำงานเต็มที่นะแล้วมาแถลงข้อเท็จจริงกับเราเนี่ยไอ้กลุ่มที่ทุจริตร่วมกันเปลี่ยนแปลง นะความเร็วร่วมกันสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องอะไรมีทั้งตำรวจทั้ง อดีตตำรวจทั้งทหารทั้งอัยการอดีตอัยการต่างๆทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณประยุทธ์ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้บัญชาเนี่ยหนึ่ง ผิดคดีอาญาไหมถ้าผิดคดีอาญามันก็ต้องส่งไปปปช.ให้สอบสวนคดีอาญาไม่รู้ว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครจะเป็นตำรวจเป็นอดีตตำรวจเป็นอัยการเป็นอดีตอัยการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะเป็น นักการเมืองไปอะไรแล้วก็ส่งไปปปช.ปปช.ก็สอบได้หมด อย่างแล้วไงส่งไปปท.ปท.มันสอบได้แค่49ไปไม่จะไปสอบระดับสูงเขาได้ไง ทำไมคุณประยุทธ์สั่งอย่างนั้นนะ สอง นะเมื่อมีการกระทำความผิดแล้วต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัย ข้าราชการทำไมคุณประยุทธ์ไม่ตั้งสักทีไง มันอยู่คนละกรมคนละกอง ก็จริงใช่ไหม อย่างตำรวจคุณประยุทธ์ยิ่งคุมตำรวจเองคุณประยุทธ์ต้องตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจที่ ทำไมไม่ตั้งปล่อยให้เกษียณไปได้ไง พอเกษียณแล้วมันตั้งไม่ได้นะ นี่คุณประยุทธ์คิดอะไรอยู่ช่วยเขาเปล่า หรือไม่รู้เรื่องหรือโง่ อัยการเขาเป็นองค์กร อัยการนะไม่ได้อยู่ใต้ฝ่ายบริหารคุณประยุทธ์ไปตั้งกรรมการเขาไม่ได้ก็ส่งให้อัยการสูงสุดเขาตั้งกรรมการสอบสวนกันเองสิแล้วก็รายงานมาให้ทราบนี่ปรากฏว่า ก็ไม่ตั้งปล่อยเกษียณไป เห็นไหมพอเกษียณแล้วตั้งกรรมการไม่ได้นะเราไม่จำเป็นจะต้องไปติดตามจับกลุ่มบอสไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันหนีไปต่างประเทศเป็นหน้าที่ของตำรวจกับอัยการเท่านั้นนะที่จะเป็นคนตามไม่ใช่หน้าที่นายกด้วย หน้าที่ของเราก็คือจะต้องสรุปความจริงมาให้ได้ ให้ชัดเจนแล้วก็ส่งให้ปปช.เขาดำเนินคดีนะส่งให้นายกก็ไปตั้งกรรมการสอบสวนลูกน้อง แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทำกันไงความจริงเขาตั้งกันได้อยู่แล้วนะแล้วปล่อยให้เกษียณอายุไปได้ไงเนี่ยเกษียณอายุเมื่อตุลาที่แล้วเนี่ย ไอ้คนเกษียณไปแล้วเนี่ยตั้งไม่ได้ก็โอเคมันเกษียณไปก่อนแล้วนี่ ยังบอกมีอดีตผบ.คนหนึ่งพาเข้ามาที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วคุยกันเรื่องเปลี่ยนความเร็วอะไรต่างๆเงี้ยดำเนินคดีอาญาก็ส่งปปช.ไปดิแต่นี่ตั้งวินัยก็ไม่ได้เพราะเกษียณอยู่แล้วก็เป็นข้าราชการเกษียณก็โอเค แต่ไอ้คนไม่เกษียณมันมีอยู่ตั้งเยอะทำไมไม่ตั้งล่ะแต่คราวที่แล้วเนี่ยในอดีตสวัสดิ์วงศ์ตะวันก็ส่งหนังสือชี้แจงมาตัวไม่มาเราก็กำลังดูว่าไอ้หนังสือชี้แจงนี่พอไหมพอไหมจะต้องเชิญอีกไหม นะรองผบ.ที่ว่าตอนนั้นเป็นผู้ บัญชาการกองพิสูจน์หลักฐานไปเปลี่ยนความเร็วกันก็ไปติดเวรวังเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามระบบก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะกรรมาธิการเราถึงแม้จะทำงานลำบากไม่เหมือนตอนเป็นตำรวจนะเป็นตำรวจทำงานง่ายกว่าก็จะทำงานวันไหนเวลาไหนก็สามารถทำที่ไหนก็สามารถทำได้นะกลางค่ำกลางคืนทำได้หมด เสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการทำได้จะเรียกสอบพยานเป็นไงจะแบ่งหน้าที่ตั้งพนักงานสอบสวนกี่คนกี่ชุดกี่ทีมทำได้เพื่อมันเสร็จรวดเร็ว แต่การวิการมันไม่ได้ มันบอกว่ามันเป็นสสกว่าเราอีก นะถึงประชุมมันก็ไม่มา ทำอะไรก็ไม่ได้ไม่อยากจะพูดพฤติกรรมของกรรมาธิการ อายแทนก็อย่างที่บอกแล้วว่าบางคนมาเซ็นชื่อ1 นาทีก็ไปกรรมกรก็ทำงานทั้งวัน300 บาทไอ้นี่1 นาทีมัน 1,500 ไปแล้วโกงเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้หมด